วันนี้เราอยู่กับ Veera เม็ดส้ม โดยที่คุณฟ้าใสใจเกเรผมหรือว่า Veera เม็ดส้มเนี่ยผมก็เป็นคนดูจาก stream ของเรานั่นเอง โดยที่วันนั้นเรา live stream ใน TikTok ครับผมเขาก็ขอเข้ามาเล่นด้วยผมถือว่าเป็นเกียรติของช่อง Toys2Play ของเรามากๆเลยนะที่มีเม็ดส้มมาขอมาเล่นด้วย โดยที่ความโหดของวีร่าเม็ดส้มจะเป็นยังไง เราไปดูกัน
ถือว่าเป็นเกียรติมากเลยนะครับช่องเล็กๆของผมเนี่ยที่ได้มีเม็ดส้มมาเล่นด้วยนี่นะเดินเดินวนเดินวน นี่ นี่ตามตูดเลยตามตูดเลย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับผมจะปกป้องคุณเองนะครับ
ผมจะปกป้องคุณเองนะครับ
君の虜になってしまえばきっと。
ตัวมาแล้วโหแล้วมันเคลียร์ creep ช้าอยู่แล้ว เฮ้ยแล้วมันเคลียร์ creep ช้าอยู่แล้วไปเราไปเติมเลนอื่นกัน หายาเราที่จะเอาตั้งแต่เวลแรกแล้วนะแต่พี่ฟิกเอาป่ะแต่พี่ฟิก แต่พี่เวลสองว่ะ สองว่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นมองไม่ทัน โอ้โห เมื่อกี้ทุกคนเห็นเปล่าวีล่าฟิกจุ๊บนะครับผม ผมกะว่าผมจะไปฟิกดันให้ซะหน่อย เอาละจังหวะนี้เราเวท buff แดงเขาได้ เฮ้ย buff แดงเรา มาหลอดเอาโดนกดว่ะ เดี๋ยวเข้าแดงเราหน่อยแล้ว นั่นไงไม่ทันละแม่ง ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ buff แดงเรายังอยู่ ไม่โดนเลยเว้ย นี่เราจะเดินกับวีล่าอย่างเดียวเลยครับผมได้เจ้าซีนไงนางฟ้าใจเกเรเนี่ย เรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับผมไปบนนะครับผม โอ้โหเจอท่าเซียนจังหวะนี้ ขอโทษนะครับ เอาดิมาอย่างนี้ก็ตายดิ เฮ้ย เอาดิได้ เอามึงไปลงนรกกับกูเนี่ย วีล่าจังหวะนี้โอ้โหเราเจอท่าเซียนอีกแล้วไม่ใช่ท่าเซียนมันอันตีเฉย โอ้โหวีล่าเงิน 1,600 อะฮะแต่สงสารออฟว่ะ <laughs> ออฟหยิบตัวมาผิดเล่นลำบากเลย เล่นลำบากเลยเจอแพนด้าแต่ไม่เอา late game เล่นได้
ฮัลโหล
ตายตายตายเดี๋ยว combo มาช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนมาแล้วมาแล้ว ตายตายเดินมาทำไมมึงพุ่งมาทำไม เข้าพี่เข้าพี่เข้า นี่ไง
กูผิดอะไรเนี่ย
เป็นไงโอ้โห เล่นดีจัดอะครับ เอ็กค่ะ
เรือโย
ถ้ารู้ว่ามันจะ flicker นะพี่จะ flicker ตามมันอยู่
ไม่ได้แดกผมหรอก
จริงก็ได้นะ วีล่ามันตึงจังเลย วีล่าตัวนี้มันตึงจังเลย บนโดนอีกแล้วแล้วปล่อยบนตายอีกแล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว ซุปเปอร์ครีปกำลังถูกส่งออกไป
เอ็กโอ้โหมันพุ่งไกลเหลือเกินได้แค่เอ็กไม่ถึงคาเลยตอนนี้ แลดมาแลดมา อ๋อรับ แต่ไม่ได้ล้างสักทีเว้ย อะไรโหทีไม่กล้าเดินเข้ามาเหรอ โอ้โหขออนุญาตมาปกป้อง carry บ้างนะฮะ carry ด่าพ่อเราละ <laughs> น้องแทนที่มาปกป้องน้องแทนแล้วนะ นี่แน่นี่แน่เป็นไง ได้หมดอะครับได้หมดอะโหวีล่าเดินอ้อมด้วยนะเมื่อกี้สวย เอาเล่นเทรดเราก็เล่นตึงเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีครับพี่โรโซสตอรี่
A blue team tower has been destroyed.
รับแดงมันไม่อยู่ เฮ้ยอย่า ไปไกลๆตีน อย่างแรงอะ เฮ้ยจะดันออกให้นาคอสนาคอสนาคอสแย่
Double kill. Blue team tower has been destroyed.
เอาไปเลยค่อยๆเล่นไปถอยถอยถอยเอาละถอยเอาละถอย วีล่าคิวไป5แล้วทุกคน โอ้โห แพนด้าไหลเป็นน้ำเลย เอาป่ะเอาป่ะได้ เอ้ยหายหมดได้แล้วอีกตัวนะ ขอโทษ นาคอสนาคอสนาคอส นาคอส ขอโทษที่พาวีล่าไปแหลมนะเมื่อกี้แต่ก็ได้ตัวหนึ่งใช่ไหม วีล่า8 3 4แล้ว อย่างรวยอ่ะ คือเอาตายเอาตายเดียวคอมโบชุดเดียวตายหมดเลย หลังๆเราเริ่มโยนแล้วนะไม่ได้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 แบบ แลนมันเล่นแรงมันอะ นาคอส นาคอสได้ก็ยังดี เอาดิเข้ามาไปป้อมมากูดิเนี่ยมาดิ เข้ามาดิ ไม่มีเลือดว่ะ ตายแล้วกูเริ่มละเริ่มละเริ่มมีกลิ่นละ แต่อยากเสียกลางก็พอถ้าเราไม่เสียกลางเราได้เนี่ยวีล่าวีล่านี่เนี่ย โอ้ยแรงก็ได้ โอ้โห ดูเลือด2ตัวดิดูดิ เอ็งไม่น่ารีบกดแข็งอะไรเงี้ยเอ็งน่าจะเอาให้ตายก่อน ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ทำดีแล้วทำสวยแล้ว วีล่าอย่างแรงอะทุกคน มันเงินมันตามทันวีล่าแล้วถ้าเราโยนเนี่ย ไปช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน วีล่าวีล่าเอาตายวีล่าเอาตายเลยป้อมกลาง เดี๋ยวคิดก่อนเดี๋ยวคิดก่อนเดี๋ยวจะช่วย
แกไม่รอดแน่ ไอ้เหี้ย
สวย เอ้ยโดนเกี่ยวถอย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 เลยถอยเลย วีล่า10 ตัว
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้โห เอาเรื่อง เฮ้ยโดนไว้เลยตาม อะไรนะขอแก้แค้น นะขอถอย ถอยโอ้ไม่น่าตีอย่างนั้นโอ้โห ก๋วยเตี๋ยวมาทุกคนก๋วยเตี๋ยวเจ้าอร่อยมาต้องออกไปปรุงก๋วยเตี๋ยว ธรรมดาพอครับ กินธรรมดาหมดก็ดีแล้วตอนนี้ ไม่ค่อยเจริญอาหารเลยไม่สบาย โอเคพี่ขอล้างตัวเองไปก่อนทีมเราไม่พร้อมไง นะขอระวัง รีก่อนนะรีเลือดก่อน ล่างโดนว่ะ
A red team tower has been destroyed.
ฮายาดันไปฮายาดันไป
A blue team tower. A red team tower has been destroyed.
ดันคลิปออก
แกไม่รอดแน่
เอามันให้ตายอ่ะเอาให้มันตาย สวยฟิกปาด ตามไม่ทันหรอกแพนด้าโอ้โหฮายา เฮ้ยไวเลตมันแรงแล้วอ่ะ ทำไงดีทุกคน สถานการณ์เริ่มไม่ค่อยดี ฮะ มีตังค์จ่ายให้ก่อนนะ ปึ้งตายโอ้โหช่วยเพื่อนไม่ได้ เอนโซมึงตายสักทีเถอะเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว โอเคจบกลางเลย เมื่อกี้วีล่าทำสวยเลยนะแต่เพียงแค่ว่าแบบพี่ช่วยไม่ได้จริงๆว่ะ จังหวะพี่ช่วยไม่ได้จริงๆว่ะ
A blue team tower has been destroyed.
เอาป้อมเอาป้อม สวย อ่าฮะโหวีล่าเมส้มตึงจัดเลยครับทุกคนตานี้เอาเรื่อง โอ้โห ดูซิเนี่ยดูสกอร์หน่อยซิ โอ้เราได้อันดับ2ด้วยแสดงว่าอันดับ1ก็ต้องเป็น อยู่ไหนรีบ วีล่าเมสส้มฟ้าใสใจเกเร ว้าว โอ้โห MVP ด้วยว่ะ เราก็ได้ที่2นะครับเพราะว่าต้นเกมเราเดินคู่กันอย่างเดียวเลยนะฮะจน carry เราตายยับยับไป8ตัวนะฮะต้องขออภัยน้องแทนด้วยนะฮะ <laughs> 12 7 6 โอ้โห ที่ตายเยอะเพราะว่าเข้าไปเอาลึกนะฮะตามพี่นะ <laughs> สวยสวยสวย damage 27% โอ้โห